ฮัลโหล
<laughs> เชิญ
คุณวีระค่ะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
น้องแบงค์เขา เขาอยากคุยกับคุณวีระโทรตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งร้องไห้ใหญ่กดไม่ติด
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอ
ร้องไห้
้
ก็เลย
น้องแบงค์เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่
เจ็ดขวบค่ะ
เรียนเรียนอะไรแม่
เจ็ดขวบค่ะ
เรียนเรียนอะไรอยู่ครับ
เรียนปสองค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนอะไรครับเนี่ยโรงเรียนเลิกกันแล้วเหรอฮะ
เขาสอบค่ะวันนี้
อ๋อกลับมาเร็วใช่ไหมฮะอ๋อกลับไปถึงบ้านแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องน้องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอยู่โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
กรุงเทพพิทยา
อ๋อกรุงเทพพิทยา
ในทุ่งเศรษฐีที่รามสองนะคะ
อ๋อรามสองนะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอโอเคงั้นเดี๋ยวขอขอขอคุยกับน้องแบงค์หน่อย
ค่ะ อ้าวน้องแบงค์เร็ว
น้องแบงค์ครับ
สวัสดีครับ
น้องแบงค์ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อพงศธรครับ
นามสกุลครับ
พบศรีเสถียรกุลครับ
ครับผมแล้วน้องแบงค์โทรมามีเรื่องอะไรครับ
เพื่อนชอบมาจีผมอ่ะ
ใครนะใครนะ
เพื่อนชอบมาจีผมอ่ะผมรำคาญอ่ะผมก็บอกแล้วอ่ะผมไม่ฟ้องครูแล้วด้วย
เพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเขามาจักกะจีเราเหรอ
ครับ
มาจี้ตรงเอวเราใช่ไหม
ครับคอด้วย
เออ อะไรคอด้วยเหรอเพื่อน
ของลูกกระเดือกอ่ะ
เออ <laughs> แล้วทำไมเพื่อนเขามาจีเราล่ะ
ผมก็เจ็บตรงคอเนี่ย
อ๋อเหรอ
เขามาจิ้ม
อ๋อเขามาจิ้มแล้วแล้วเพื่อนเขาตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวสูงกว่าหนูนิดนึง
อ๋อตัวสูงกว่านี้หนูนิดนึง จะบอกอย่ามาจิ้มหนู บอกเขายัง
บอกแล้วไปฟ้องครูแล้วด้วย
เออแล้วเขาไม่ยอม อ๋อฟ้องครูแล้วด้วยเหรอเออแล้วครูว่าไง
ครูก็จับแยก
จับแยก <laughs> จับแยกเหมือนหมากัดกันเลยเนาะ
ครับ
เออ <laughs> แล้วน้องแบงค์จะให้จะให้คุณลุงทำยังไงล่ะ ฮะน้องแบงค์จะให้คุณลุงทำไงล่ะ หืมเพื่อนเขาชอบมาจี
ครับ
เราก็จีเขาบ้างดิ
ตีแล้ว
เออจีแล้วแล้วมันเป็นไง
เพื่อนเขาก็มาตีคืน
เออจีขึ้นเราก็
ตีกันไปตีกันมา
<laughs> จี จีกันไปจีกันมาเนาะเอ้ยก็ดีนี่มันไม่เห็นมีปัญหาอะไรที่จีกันไปจีกันมา
เพื่อนเพื่อนเขาตีผมอีกครั้งผมก็เออ ตีตีไป
<laughs> จีจีไป ก็ก็จีกันไปจีกันมาก็โอเคนี่ไม่มีปัญหานี่
ครับ
เออนั่นน่ะสิแล้วจะไปแล้วจะต้องไปฟ้องครูทำไมล่ะฮะ ก็เพื่อนเขาจีมาแล้วเพื่อนเขาจีมาแล้วก็จีเพื่อนไปเล่นกันฮะ
ครับ
ก็หลังก็ชวนเขาเล่นอย่างอื่นที่นอกจากจีมีอย่างอื่นไหมล่ะปกติตอนนี้เด็กๆเขาเล่นอะไรกันล่ะที่เล่นกันอ่ะ
ก็คุยเรื่องตลกท้องแข็งเลย
อ๋อคุยคุยเรื่องตลกท้องแข็งนะแล้วไม่มีเล่นอะไรกันเหรอที่โรงเรียนไม่มีกิจกรรมเล่นฟุตบอลเตะไหม เตะฟุตบอลไหม
แต่แต่ช่วงสอบเขาไม่ให้
อ๋อช่วงเตะแล้วมีอย่างอื่นนอกจากเตะฟุตบอลแล้วมีอะไรอีก
ไม่ไล่จับ
วิ่งไล่จับเออแล้วก็ก็ก็บอกว่าอย่ามาจีเลยวิ่งไล่จับกันดีกว่า
ครับ
เออเล่นแบบเล่นแบบตีจับเคยเล่นใช่ไหม
ไม่เคยเล่น
เล่นแบบที่ว่าว่าถ้าใครจับปั๊บต้องหยุดหายใจเคยเล่นไหม
เคย
ต้องกั้นหายใจอ่ะ
แตะแข็ง
เออแตะแข็งเออแตะแข็งอ่ะแตะแข็งอ่ะเออเขาเรียกแตะแข็งเรียกแตะแข็งอ่ะเออเล่นกันป่ะแตะแข็ง
เล่น
เออนั่นเด็กก็บอกบอกบอกเพื่อนเขาชื่ออะไรที่เขามาเล่นกับเราเขามาจีเราเขาชื่ออะไรนะ
เพื่อนเอิร์ธ
ชื่ออะไรนะ
เพื่อนชื่อเอิร์ธ
ชื่อเอิร์ธเหรอเออชื่อเอิร์ธบอกเอิร์ธบอกเอิร์ธแทนที่จะมาเล่นจะจะมาเล่นตี้กระเดือกกันนี่นะเล่นเล่นเล่นจับแข็งดีกว่า
ครับ
เออนะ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 
ครับ
เป็นไงสมใจยัง
สมใจครับ
ได้ได้คุยยังสมใจยัง
สมใจครับ
สมใจแล้วเมื่อกี้ร้องไห้ทำไม เมื่อกี้ร้องไห้ทำไมคุณแม่มาฟ้องว่าร้องไห้ทำไม
โทรไม่ติดสักที
ทำไมล่ะแล้วโทรไม่ติดแล้วไปร้องไห้ทำไมล่ะ เออทำทำไมร้องไห้ทำไมล่ะ โทรไม่ติดก็โทรไม่ติดเราก็โทรไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ติดเองอ่ะแล้วทำไมเราต้องร้องไห้ล่ะ
ครับ
ฮะทำไมเราต้องร้องไห้เดี๋ยวคุณลุงถามก่อน ทำไมต้องร้องไห้
ผมโทรนานแล้วตั้งบ่ายสองแล้ว
ก็รู้แล้วว่าโทรตั้งแต่บ่ายสองแล้วทำไมต้องร้องไห้ล่ะ
ครับ
ครับอะไรเลยทำไมต้องร้องไห้ ฮะอธิบายสิให้เหตุผลที่ทำไมต้องร้องไห้ ฮะร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม
ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดเมื่อ
อ้าวอะไรที่ไม่ได้ดังใจเราเราต้องร้องไห้ทุกเรื่องไหม
ไม่
เออไม่ก็เหมือนกันเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะเรื่องนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าคนมันโทรศัพท์มาเยอะเราโทรไม่ติดก็เหมือนคนอื่นเขาฮะเราจะไปร้องไห้ทำไมอ่ะ
ครับ